น้อง Cordyceps เนี่ยก็เป็นเชื้อราที่คลาสสิกเลยคือมันไปไปยึดร่างมดให้แล้วทำให้มดกลายเป็นซอมบี้
อื
อ่านี่คุณเผือกเคยได้ยินไหม
ม เคยได้ยินครับ ลาง
เออ
ๆ จากพี่เนี่ยแหละ
เออ
ครับ
มันไอไออันเนี้ยมันสื่อเนี่ยเอาไปเผยแพร่ความรู้เรื่องนี้จนแบบถ้าแทบจะรู้กันทุกบ้านแล้วมั้งเนี่ยไอเชื้อรามดซอมบี้เนี่ย
ครับ ครับ
คุณรู้หรือไม่ฮะคุณรู้หรือไม่ว่า
เฮ้ยๆ ว่า
ไอเชื้อรามดซอมบี้เนี่ยเออมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะเออ
ใกล้ตัวยังไงครับ?
ใกล้ตัวตรงที่ว่าอ่ะอย่างมีผู้เชี่ยวชาญที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยเขาชื่อคุณเดวิดฮิวจ์
อืม ครับ
แล้วคุณเดวิดฮิวจ์เนี่ยอ่าเป็นที่ปรึกษาของเกม Last of Us ด้วยนะ
อา
ในแง่วิชาการว่าแบบไหนลองมาช่วยกันออกแบบซิถ้าเกิดเชื้อราซอมบี้มีในมนุษย์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณเดวิดฮิวจ์เขามาศึกษาที่ไหนรู้ไหมครับ
โอเค ครับ ที่ไหนครับ?
จังหวัดตรังครับ
อ๋อ
เขาช่อง
หมูย่างตรังนี่คุณเดวิดมา
หมูย่างตรังไง
มากินแล้วนั้น
เออมาเล่พายุนแล้วก็กินหมูย่างเสร็จแล้วก็ไปเล่มดซอมบี้
โอ้โฮ ได้หลายสำเนียงครับท่านดอกเตอร์ ครับ
ใครจะไปคิดมดซอมบี้ลาซอมบี้เนี่ยอยู่ภาคใต้บ้านเรานี้เอง
โอ้ ทำไมอยู่ใกล้จังครับ
แล้วก็จริงๆมันมันอยู่ในพวกป่าเขตร้อนน่ะทั่วโลกเลยแต่ว่าบ้านเราก็เป็นหนึ่งในที่ที่มีพวกนี้อยู่เยอะ
อือฮึ ครับ
Cordyceps นี่ถ้าทั้งโลกอาจจะมีเป็นหลายร้อยชนิดในเมืองในเมืองไทยมีเป็นหลักหลายสิบชนิดแล้วแต่ละชนิดมันจะไปเหมือนกับไปยึดร่างแมลงคนละกลุ่มกันอะไอไอพวกนี้เป็น Cordyceps ที่ไปยึดร่างแมลงสาบไอพวกนี้ไปยึดยึดร่างผีเสื้อหนอนผีเสื้ออะไรเงี้ยยึดร่างด้วงแต่ที่เรากำลังจะเล่าตัวแรกคือพวกที่ไปยึดร่างมด
อ๋อ คือถ้าเป็น Cordyceps นี่ยึดหมดเปล่าครับ?
อาจจะมีบางตัวนิสัยดีหน่อย
อา โอเค
เออ
แต่ยึดเยอะ
ของมดเนี่ยเอ่อคือคือพวกนี้เอางี้กันมันจะไปติดเชื้อในแมลงอันนี้ทั้งหมด
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ทำให้แมลงตายแล้วก็เป็นเขาอะไรต่างๆงอกออกมาจากตัวซากศพของแมลงแล้วเขานั่นก็คือทำหน้าที่เป็นแท่งกระจายสปอร์
โอเค สปอร์ อ๋อ
ให้กับเชื้อราอันนี้คือคลาสสิกของ Cordyceps ก่อน
โดยรวมจะเป็นลักษณะประมาณนี้
เออ ใช่สำหรับมดอ่ะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาถึงได้เรียกว่าเป็นซอมบี้ไงเพราะว่ามันไปควบคุมพฤติกรรมมดด้วย